สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็กินซูชิ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะลูก
ซูชิกิน
เรามากินซูชิกันมาม่าแล้วก็
ใช่ ฟิลิป
อืมฟิลิปชอบไหมซูชิ
อืมชอบ little bit
โอ้โหฟิลิปไม่ได้ชอบเยอะนะคะ วันนี้นะคะเราจะกินซูชิกันนะคะ พอดีว่านะคะสั่งซูชิมาโอ้เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ
อันนี้
ฟิลิประวัง
กุ้ง อันนี้กุ้ง
อือฮึ โอเค น้องจะกินอันไหนไหนน้องดูน้องจะกินอันไหน
อืมคันเชอร์ฟิลิปอยากกิน อัน
ชี้เดี๋ยวมาม่าหยิบให้ อ่ะอ่ะมาม่าหยิบให้ค่ะ น้องหยิบไม่ได้ ทำได้เหรอ มาม่าช่วยไหม
อ้าว
อยากกิน นี่เอาอันนี้สิคะ
อืม
โอ้ฟิลิปหยิบได้เก่งจังเลย ในจานน้อง
อ้าว
น่ะ เห็นไหมมาม่าหยิบให้ดีกว่า
Oh no.
เห็นไหมคะฟิลิป
อยากกิน Can I eat salmon?
โอเค โอลี่แซลมอนเหรอ
Really? Really?
เอาน้ำกินดีๆ
Are you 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 boy?
Oh.
<laughs> เดี๋ยวนะคะ ฟิลิป อ้าว ตายแล้ว แม่นะคะ ลืมนะคะ โมลืมใส่
มาม่า
อันนี้นะคะ
มานี่ rice ไหม
yes ญี่ปุ่นไรลูก Japanese rice โนอาพูดว่าไง มาเรียก เดี๋ยวนะคะ ต้องจิ้มซอสไหมอะ นี่นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีน้ำซอส
ดู
Ei aamulla.
เก่งเลย
ชอบมากเลยนะคะ วันนี้ได้ซูชิร้านดังมานะคะทุกคน นะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบวาซาบิ
น้องเรียกไอหยิบก่อน อันนั้นแล้วก็กิน
โอเค หยิบอันไหนอะคะ
อันเรียกหยิบอีกอืม
หยิบอันไหนอีกอะ
คันเช่
มันแหว่งไปอันนึงแล้วอะ
ว่าคันเช่ฟิลิปอยาก
เนาะ น้องหยิบดีๆอันนั้นยังไม่กินเลยจะมาหยิบอันนี้แล้ว
กุ้ง อยากอันนี้ก่อนโอ้
โอเค โอเค โอเค
โอ้
มาม่าหยิบให้ไหม
โอเค
เอาตะเกียบมาเดี๋ยวมันเผ็ด
มาม่า
อืมไม่กินปลา
อ่าอัน มาม่าอันนี้น้ำอ่ะน้ำปลาไหม
น้ำปลานี้ใช่ จะกินไหม
อยากอยาก
ไม่ใช่น้ำปลาลูกมันเป็นน้ำซอสนะคะ ซอสอ่า
น้องฟีได้กินไหม
ได้กิน
โอ้ อันนั้นของฟิลิป
อือฮึเดี๋ยวมาหยิบให้
ฟิลิปมาเก็ต
เราจะมากินซูชิกันนะคะ
อืมมันอร่อยอันนั้น
อืมลงลงมานั่งดีๆไม่นั่งบนโต๊ะนะคะ ตอนนี้ฟิลิปก็ปีนโต๊ะไปเรียบร้อย <laughs> ฟิลิปก็นั่งปีนโต๊ะเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิม
มันอร่อย เป็ดนั่น
มันอร่อยด้วย เราจะกินหมาม่าจะกินอันไหนดีเอาไว้กินอันนี้ก่อนดีกว่า
Which one? Oh,
This one I want to eat this one.
okay.
You have to I I wanna show you something. Look. ฟิลิปขาฟิลิปบังมาม่าอยู่ลูก
อ๋อ อ๋อ
เอาหยิบแค่กุ้งกินแค่กุ้งไปปะ
โอเค
อืม
Oh, oh my god.
อืมอืม
Mama, we did take off อันนี้
อือฮึอร่อยค่ะทุกคน
Take off this. Son, ooh, wow. Mm.
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
กินมัน
มากินซูชิถาดใหญ่นะคะกับฟิลิป ฉลอง หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ Subscriber ของมาม่านะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามากด Subscribe ให้แม่นะคะ
Subscribe subscribe
อืมอร่อยนะคะ
โอ้
มาม่าจะมากินในนี้มั่ง นี่
มันอร่อย
อ่าแซลมอนนะคะ อุ้ย ข้าวร่วง
What
อาชีกินไหม
Ingvar Laitonen. Monta.
นี่นะคะ
มันอร่อย
อุ้ย
Paljon
ตก
อืม
อืม
มันอร่อย
อร่อยมาก
อืออาพี่ชอบ
ขยับมาอีกสิ
มาม่า
อืม
พี่ชอบอันนี้กุ้ง
อืม
มันอร่อย
แต่ว่ากินเยอะๆเหมือนมากินอันนี้ค่ะอืม
มาอย่าหยิบฟิลิปกุ้ง
ไม่หยิบหรอก มีการหวง อืมอร่อย
พี่กินเยอะอืมอืม
ตลกลูกจังอร่อยไหม
อร่อย
อันนี้เหลือแต่ข้าวแล้วเมื่อกี้น้องฟิลิปทำร่วงนะคะ เออเอาหยิบดีๆอันนั้นยังกินไม่หมดเอากุ้งใช่ไหมแล้วไม่กินข้าวเหรอ
เดี๋ยวโกลี่กุ้ง
โอเคมาม่าหยิบ
Toi
ฟิลิปก็จะกินกุ้งอย่างเดียวแล้วนะคะฟิลิปก็จะไม่กินข้าวแล้วนะคะทุกคน
Yeah. แต่ที่ไม่ชอบแบบนั้นเข้า
อืม เดี๋ยวมากินชิ้นนี้นะคะ ไม่ชอบหลุดนะลูกเนาะ
มันอร่อย
กินอันนี้กันบ้างนะคะเป็น
มันอร่อยมัน
แคลิฟอร์เนียนะคะ
มันเยอะอร่อย มันเยอะอร่อยไหมมันเยอะอร่อยมันเยอะอ๋ออ๋อ
อร่อย
I'm gonna cook it. I'm gonna build it.
อืม
Ooh.
มากินร้านนี้มั่ง ขอโทษนะคะเสียงจะดังนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มีคนทำกับข้าวอยู่ อืม
หัวทำเข้า
ตลกอ่ะ ไม่อยากไม่อยู่อ่ะ อะไรนะใครทำนะ ใครทำนะ ใครทำนะ
หัวทำ
โอ้ยขำนะคะ อร่อยไหมลูก
อร่อย อ่า
คลิปนี้นี่ตลกนะคะ ตลกลูกชาย
อืม ไม่เรียกอะไรอันน้ำก่อน
เอาไปไปเอาไป จะกินหมดไหมเนี่ยมันเยอะ กินไม่หมดหรอก เยอะเกิน อืมชิ้นนี้นะคะ แซลมอนนะคะ เอาน้ำมาเหรอ
ใช่
เอาปลามันปลา
เอากุ้ง
อืม
อู้
เอากุ้งอย่างเดียวไม่เอาข้าวเหรอ
ไม่ที่ไม่ชอบแต่มันเก้า Run, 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 run.
เดี๋ยวกินชิ้นนี้นะคะ
มาคือว่าอยากแล้วกิน
อืม อืม อิ่มเหรอ
อิ่ม
อือฮึโอเค
ก็คืออยากกินพิซซ่าเอา
อือฮึ ไปเหรอบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายทุกคน
ตลกอ่ะ ตอนนี้ลูกชายก็ไปแล้วนะคะ อิ่มแล้วเขาจะไปกินพิซซ่ากับพ่อเขานะคะ แม่ก็
โอ้ย
ลืมสาหร่ายนะคะ ทุกคน มันมีสาหร่ายสองกล่องนะคะ แต่ว่ามีคนแอบกินไปหนึ่งกล่องนะคะ เดี๋ยวเราก็
Hello.
เทใส่ตรงนี้นะคะ เทใส่ได้ไหมไม่เทดีกว่าหนู เพราะว่ามันนี่มันชอบไหลนะ เดี๋ยวแม่จะกินกินให้ดูตรงนี้เลย กินอย่างนี้เลยนะคะ สาหร่ายของโปรด อืม อร่อยค่ะ รีบไม่เสียงดังครับ โอเค สาหร่าย อืม อืม กินต่อนะคะ กินต่อ อืม แคลิฟอร์เนียนะคะ มากิ อืม อร่อยค่ะ อือฮึ ถ้าคลิปไหนถ้าโมถ่ายแล้วฟิลิปไม่มานะคะ ก็คือแปลก
Sit, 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 sit. Duck, duck,
เออ
duck, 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 run duck, run duck. Yes, see that. Run, do do go either.
เดี๋ยวมากินชิ้นนี้ คิดว่ากินชิ้นนี้เสร็จก็น่าจะพอแล้วเนาะ เพราะว่ากินไปเยอะแล้วอ่ะทุกคน ถาดมันใหญ่มาก กินไม่สามารถกินหมดได้ ทุกคนมากินด้วยกันไหมคะ เดี๋ยวแบ่งให้ทุกคนกินเลยนะคะ แล้วแต่ละคำนี่คือแบบใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนค่ะ จิ้มวาซาบิไปหน่อยนึงนะคะ แตะแตะแตะ เดี๋ยววาซาบิแล้วก็กินเลยค่ะ อืม คำใหญ่มาก อืม อยู่ที่นี่นะคะ ไม่มีเนาะ จะกินก็คือต้อง เข้าไปในเมืองนะคะ เมืองอัลต้าจะมีร้าน อยู่ที่ร้านห้างเอซีเนาะ พอดีว่าพี่สาวไปอันต้าก็เลยฝากพี่สาวซื้อ
มาม่าดูมาต้องอันนี้ด้วยดู มาดูมันมีอันนี้ด้วย
อืมไม่กินหรอก
ฮะ
อืมไม่กินหรอก
โอ้
โอเค
เปียก
วันนี้โมก็ไม่สามารถกินหมดได้เนาะเพราะว่า
Hi, Holly.
มันเยอะทุกคนขายเดี๋ยวเก็บไว้กินเนาะเดี๋ยวใส่ตู้เย็นเก็บไว้คืน
Hi, Holly. มาม่าอะไรนี่
อ่ามากินสาหร่าย อืม
Paradise.
อืม
The answer.
อร่อยทุกคน หายาก
Oh, oh, dinosaurs.
อืม โอเคค่ะสำหรับวันนี้โมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้ก็กินไม่หมดนะคะเพราะมันเยอะเหลือเกินนะคะทานใหญ่มากๆเลยนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปของแม่โมนะคะแล้วก็ฟิลิปนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ